สวัสดีค่ะ วันนี้ พบกันนะคะที่ทุ่งนาก็สวัสดีนะคะ ชาว อ่า เอฟ ซี นะคะ แฟนเพจเอี๋ยวลั่นทุ่งนะคะ นี่ก็ วันนี้ก็ อยู่กับหน้างานรถไถนะคะ ไถนา อันนี้ก็ อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ วันนี้เอาข้าวมาส่งนะคะ ได้ข้าวผัดนะคะ ก็โค้ก น้ำแข็งเอามาส่ง มาก็ไม่หิ้วอะไรมา ต้องได้ให้คนมาส่ง นี่ แทนที่จะเอามาเอง เออ หัวจะปวด นี่ก็ ไถด้วยดันด้วยทำคันนา น่าจะประมาณนั้น วันเดียวจะเสร็จหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ช่วงที่ พอดีนะคะ ตัว ตัวลูกนะคะกำลัง อยู่ในอู่ อ่า ตัวแม่นะคะ ก็กำลังตีเบาะใหม่นะคะ ตีเบาะใหม่ทำให้มันเสมอนะคะ เพราะว่าโดนสาวอีบ่นนะคะ ช่างเอี๋ยวทำเบาะนะคะ ข้างหลังสูง แล้วก็ด้านหน้าตรงที่นั่งที่นอนอีกนะคะ มันเป็น มัน มันไม่เสมออะ เอฟ ซี มันเป็นแบบ มันเป็นบั๊กลงอย่างเงี้ย อย่างนี้มันอยู่สูงอย่างงี้ แล้วมันก็เป็นชั้นลงอย่างเงี้ย คือแบบมันไม่ได้เป็นพื้นเรียบเสมอ มันไม่ได้สามารถที่แบบ เออ แบบนอนเหยียดยาวได้อะ แล้วเวลาแบบคนอื่นขึ้นน่ะ เอาลูกขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ย เวลาเบรกทีมันก็ มัน มันเป็นชั้นน่ะ มันเป็นหัวขมำได้อะ นี่ก็คือโดนบ่นนะคะ โดนบ่น ก็ได้โอกาสพอดีนะคะ ช่วงที่รถตัวลูกนะคะกำลังอยู่ในอู่ ช่วงนี้ก็ อยู่ในตอนขั้นตอนนะคะ อ่า ประเมินราคากันอยู่นะคะ แล้วก็ อู่เสนอราคาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ อ่า ประกันนะคะกำลังจะคุมราคานะคะ คนคุมราคานะคะ อ่า ประมาณว่าอาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์หน้าผลจะออกนะคะ อนุมัติเสร็จแล้วก็ อู่ก็จะได้เริ่มทำนะคะ แต่เห็นว่าวันจันทร์เนี่ยอู่ก็จะเริ่มรื้อแล้วค่ะ รื้อให้แล้ว ก็ เหตุเกิดเมื่อ วันที่ วันที่เท่าไหร่ วันที่หกนะคะ วันที่หก ก็ วันที่หกก็รู้สึกจะตรงกับวันศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์ จันทร์แปดเก้า เก้าประมาณเก้า วันที่เก้าที่สิบนะคะ อู่ได้เสนอราคาไปนะคะ แล้วก็รอ ถามว่าประกันนะคะ ก็ถามเรามานะว่าทำไมไม่เข้าในอู่ในเครือล่ะ มันก็จะตัดขั้นตอนนั้นออกไปนะคะ อู่ในเครือ ก็ถามว่าทำไมไม่เอาเข้าอู่ในเครือ มันก็จะได้ตัดขั้นตอนตรงนั้นออกไป คือไม่ต้องเสนอราคา ไม่ต้องเสนอราคา อ่า ก็ ก็ ก็คือเข้าอู่ อู่สามารถทำได้เลยนะคะ เอกก็ได้ตอบไปว่า คือ เอาจริงๆตอนที่เจ้าหน้าที่มาแนะนำนะคะมาบอกเรื่องอู่นะคะบอกเราแค่อู่เดียวนะคะซึ่งไม่มีตัวเลือกให้เราเลย แล้วเราก็ได้ ถามนะคะถามทีมงานนะคะอ่าพอดีพี่ตอนแรกว่าจะเข้า อู่ตอนะคะแต่อู่ตอรับประกันของแค่วิริยะกับ กรุงเทพนะคะของสาวอีเป็นประกันของเออโกนะคะเออโก ก็เลย ถามนะคะ พี่ก็ได้แนะนำว่าอู่ราชเจริญนะคะก็รับ รับหลายประกันนะคะน่าจะรับทุกประกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่เห็นแกบอกว่า อู่นี้รับประกันของเออโกอ่ะเราก็เลยเอาเข้านะคะอู่นี้แล้วก็อู่นี้ก็มีชื่อเสียงนะคะไม่ใช่น้อยนะคะอยู่แถวโชคชัยนะคะแล้วก็ทำงานออกมาก็ดีก็เนียนนะคะมีน้องๆทีมงานไปทำจากอู่นี้หลายคนเลยนะคะก็บอกว่าแล้วก็เก็บงานเร็วด้วยทำงานเร็วด้วยแล้วออกมาก็คืองานสวยงานเนียนดีมาก ฉะนั้น เป็นธรรมดาค่ะใครก็อยากได้นะคะใครก็อยากไปอู่ที่มันสวยนะคะที่ทำงานเร็วก็เราก็ เราก็เลยเอาไปที่อู่ราชเจริญนะคะตอนนี้ก็ประมาณนั้นค่ะ เอฟ ซี ขั้นตอนของเขานะคะเราก็กำลังตามกระบวนการอยู่นะคะตามกระบวนการอยู่ ไม่แน่ใจนะคะว่าสิ้นเดือนจะเสร็จหรือเปล่านะคะหรือจะหลังสงกรานต์นู่นแหละค่ะก็ต้องรอ ติดตามกันนะคะว่าจะเสร็จเร็วไหมประมาณนั้น นะ เราจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ นี่ วันนี้เขาเอา แล้วมาก็ไม่เอาข้าวอะไรมากิน ฮะ
ฮะ
มาก็ไม่เอามาข้าวเคอว่ะนั่นแก้วอยู่ในนั้น แก้วอยู่ในถุง ดู กินไหมคนอื่นกินด้วยเลยเนาะ โอ้
ไปกินแล้วบ่ โอ้ มีกระดำโคกด้วย ไหนข้าวอ่ะ
นู่นข้าวผัด
ใครซื้อข้าวผัดมา นี่นะ
เออ
เปาอ่ะ
อยู่บ้านยังไม่นอนเลยจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
เปา กลับทำไมอ่ะ
งานบ้านก็มีเยอะแยะ
ทำอะไร
ผ้าเขาซักสองสามถังวันนี้ <laughs> อย่า
ถ้าให้มาสักสองสามถัง ที่บ้านมีถังเดียว มั่ว
ทำมามั่ว มาก็ไม่รู้จักเอามากินเอง นี่ก็ วันนี้อยู่รถไถ
ให้มันแห้งก่อน พักพอแล้ว
ดันแค่นั้นไม่ใช่บ่
เออดันแค่นาสองนานั่นเลยให้มันแห้งนาบนก็ให้มันแห้ง ไถยัง ไม่ค่อยได้หรอก
อันนี้ก็ มารถไถค่ะ ก็ประมาณนั้นค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวก็ตอนนี้นะคะตัวลูกเราอย่างที่บอกนะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการอยู่ก็ไม่รู้ว่า จะทันสิ้นเดือนไหมถ้าทันสิ้นเดือนนี้ถือว่าสุดยอดนะคะเร็วมากแต่ว่าอาจจะไม่ทันหรอกค่ะหรือไม่ก็ อาจจะก่อนสงกรานต์แต่ทีนี้ออกก่อนสงกรานต์ก็ ไม่ได้วิ่งอยู่ดีนะคะก็ต้องรอดูค่ะเดี๋ยว เราก็จะกลับมาหล่อเฉิดฉายนะคะก็ ตอนนี้ก็รออยู่ทำตามขั้นตอนเขาค่ะทำตามขั้นตอนโอเคค่ะ เอฟ ซี นี่ไปดูคนกินข้าว
อะไรข้าวผัดมีน้ำ
ก็มีน้ำซุปมาให้ไง
ได้ไปซื้ออยู่ไหน
ซื้ออยู่ร้านค้าเลยเนาะ
อ๋อ ไม่เอาไอ้
เออ
ช้อนที่บ้านเรามาด้วยวะ
เอามาอยู่ในนั้นน่ะดูดีๆ นั่นน่ะแก้วนั้นน่ะใส่น้ำแข็งกินทีดังที่ไหนนั่นแก้วนั้นใหญ่นั้นใส่โค้กใส่น้ำแข็งได้
ไหน
นั่นน่ะแก้วใหญ่ๆนั่นน่ะ อืม ไป <laughs>
ข้าวผัดอะไรเละเถอะวะ
ข้าวเขาเฉะแล้วมั้ง ข้าวหุงข้าวเฉะแล้วมั้ง อ่ะโอเคค่ะ เอฟ ซี นี่ก็เจอกันนะคะคลิปหน้าคลิปนี้วันนี้ก็อยู่ที่รถไถ ไถนาค่ะไถนา
ข้าวผัดก็ข้าวผัดอีหลี
อ้าวก็ผัดเลยเนาะจะผัดอะไร
อืม
โอ้ยดู